สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีจิตวิทยากลโกงนะครับ วงเล็บฮะ กลโกงหัวข้อครับ ทำไมมักเลือกหักหลังเพื่อนรักนะครับ จิตวิทยากลโกงทำไมมักเลือกหักหลังเพื่อนรักนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่ามีกลโกงอะไรบ้าง หักหลังเพื่อนจิตวิทยาชี้เหตุผลแรงรู้แล้ว ยิ่งใจชาเจ็บลึกจริงนะครับ หักหลังเพื่อนเปิดเหตุผลกลโกงมักหลอกคนใกล้ชิด อธิบายด้วยหลักจิตวิทยาลึกนะครับ ความเสียหายใหญ่หลวงมากมายจากคนใกล้ตัว งานวิจัยจิตวิทยาชี้ชัดทำไมผู้หลอกลวงถึงเลือกหักหลังเพื่อนสนิท ญาติ หรือเพื่อนร่วมงาน เจาะ 6 ช่องโหว่นะครับ ทางใจที่ทำให้เหยื่อตายใจ เหยื่อนะครับตายใจและไม่ทันระวังตั้งตัวนะครับ ในสังคมที่ความไว้ใจคือรากฐานการถูกหักหลังจากคนใกล้ชิด มักสร้างบาดแผลที่ลึกและเจ็บปวดกว่าการถูกหลอกลวงโดยคนแปลกหน้า งานวิจัยนะครับ ด้านจิตวิทยาชี้ว่าผู้หลอกลวงหรือคนโกงมักเลือกเหยื่อที่เป็นเพื่อน เพื่อนสนิทนะครับ หรือเพื่อนร่วมงาน เพราะช่องโหว่ทางจิตใจที่เกิดจากความสนิทสนมนี่เองนะครับ ความสนิทสนมนี่เองที่ทำให้เหยื่อไม่ค่อยตรวจสอบข้อมูล หรือตั้งคำถามกับคำพูดของคนใกล้ชิด ข้อมูลจาก FBI ในปี 2024 ระบุว่าผู้สูงอายุที่เสียเงินจากการหลอกลวงกว่า 4.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนใหญ่ถูกหลอกจากคนรู้จักในชุมชนสูงถึง 60% นะครับ เพราะความไว้ใจนี่ลดการป้องกันตัวเองทำให้คนโกงเข้าถึงได้ง่าย และประสบความสำเร็จสูงกว่ามากกว่า เมื่อเหยื่อรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณนะครับ ก็จะปฏิเสธไม่ได้ยากเลยครับผม ถึงเวลาที่คนโกงขอความช่วยเหลือใหญ่ เช่นขอกู้เงินนะครับ หรือชวนเพื่อนลงทุน ซึ่งหลักการนี้ถูกยืนยันว่าใช้ได้ผลอย่างแพร่หลายนะครับผม ส่งถึงคนใกล้ชิด เหยื่อที่ถูกหลอกโดยคนใกล้ชิด มักตกอยู่ในสภาวะอับอาย กลัวเสียหน้า หรือกลัวความยุแยงในครอบครัวนะครับทำให้ตัดสินใจไม่แจ้งความหรือไม่เปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้น ความเงียบนี่แหละครับ เป็นเกราะป้องกันชั้นดีของคนโกงทำให้พวกเขามีความเสี่ยงสูงต่ำที่จะถูกจับกุมนะครับ รายงานจากทางช่องนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะฮะ ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวฟังกันต่อเลยแล้วกัน หลอกลวงที่มาจากคนรู้จักมีอัตราแจ้งเบาะแสต่ำนะครับ มาก เพราะปัจจัยทางอารมณ์และสังคมนี่เองนะครับ เลิกคบ มีคนอยู่ 3 แบบนะครับเพื่อนๆ ไม่ควรมีในชีวิตนะฮะ สูบทั้งจิตวิญญาณและเงินทอง แตกหักเพราะกำไร ซื้อร้านเพื่อน 8.18 ฉุดฟ้องศาลได้ ข้อเก๋แต่ทำตัดสินอย่างอับอายฮะ วิธีการป้องกันตัวเองจากคนโกงสนิทนะครับ แม้คนโกงจะเลือกคนใกล้ชิดเพราะกำไรมาก แต่เสี่ยงน้อย แต่เราสามารถป้องกันได้ด้วยการเปลี่ยนมุมมองจิตวิทยาครับผม หยุดใกล้คน toxic นะครับ ตรวจสอบข้อมูลทุกครั้ง แม้จะมาจากคนที่ไว้ใจมากก็ตามนะครับผม ข้อที่ 2 ครับ ใช้เหตุผลนำอารมณ์ครับ หลีกเลี่ยงการตัดสินใจทางการเงินแบบเร่งด่วนนะครับ โดยเฉพาะเมื่อมีการอ้างอิงถึงหนี้บุญคุณนะครับ หรือความสัมพันธ์ส่วนตัวครับผม ข้อที่ 3 ครับ อย่าอับอายนะครับ ย้ำครับผม อย่าอับอาย หากสงสัยว่าถูกหลอก ควรรีบปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเลยนะครับ เพื่อป้องกันตัวเองและหยุดยั้งคนโกงนะครับ ไม่ให้ทำร้ายคนอื่นหรือคนในครอบครัวของเราอีกต่อไปครับผม นะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม จิตวิทยากลโกงนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดไลค์แชร์เพื่อเป็นค่าครูให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับ